เฮ้ยโยสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ใน New Z วันๆไม่ทำหาอะไรนะ เปิดแต่ AirDrop นะครับ เดี๋ยวเปิดตั้งตู้ให้หน่อยนะ เพราะว่า skin รอบนี้จะเยอะมาก เราจะเปิดที่ สิบห้า ลำเลยนะ นี่เป็นไง โอ้ยเท่ว่ะ เอ็ม หนึ่ง มันโคตรเท่เลยนะ เดี๋ยวเราจะเปิดทีเดียว สิบห้า ลำเลยนะครับ โอเค เราก็จะมาดูกันนะ สิบห้า ลำได้อะไรบ้างนะครับ เฮฟวี่ปีกจะออกหรือเปล่านะครับ จะจะเค็มหรือจะเกลือนะ รอติดตามชมนะครับนะ นี่คือบาเลต สอยเครื่องบินนะ ไม่มีดีครับผม ไม่มีดีดครับไม่มีดีด เพราะเรายิงขึ้นฟ้านะไม่ดีดแน่นอน ดู โอ้โห แต่ผมชอบบาเลตนะ เสียดายว่า เล่นใน battle มันไม่ค่อยเจอนะครับ ถ้าเกิดเจอใน battle บ่อยๆจะจะดีมากเลยนะ เดฟไม่ค่อยเอาลงนะ จะเป็นอะไรที่เกรียนมากจริงๆ ถ้าถามว่าปืนใน WarZ นี่ชอบอะไรก็ เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับนะ เสียงมันแบบ เราใจ เราใจ ยิงดีอะ แต่ว่ามัน damage มันไม่นัดเดียวไง ผมไม่ ไม่ดาบแล้วฟันนัดเดียวแตกนะครับไม่โหด โอเค ผมเปิดเลยนะครับ พับ โอ้โห เอส พี ฟันมาว่ะทุกคน ชิ้นแรกมานี่ก็ไม่เกลือแล้วครับผม โอ้โห อันนี้ก็เกลือแล้วแหละ โอ้โห เฮฟวี่หยอก ไม่เกลือแล้วจ้า นึกว่าแฟนแฟนตัมนะออกอีก ตอนนั้นขายปิดไปอยู่ที่ประมาณ อุ้ย สี่พันกว่าบาทนะเฮฟวี่ปลีก แพงแพงแพงมากแพง พับ สกาครับผม ซิกดาบไป โอ้ซิกมาว่ะ ซิกว่ะ ขาต้อมครับผม เดี๋ยว เรียกฟ้าเรียกฝนก่อน โหลดนานแล้วเกินโอเค พับ โอ้โห เอเลียนฟาร์มาสว่ะ ฟาร์มาสว่ะของดีนะครับ มีแล้วมีแล้ว ซิกดาบไป ซิกดาบ โอ้โหเฮฟวี่ปีกไป ถ้าซิกดาบมานี่ก็คือออกแล้วผมขายไปพันแปดนะครับนะ ใครถามว่าไม่มีราคานี่คือของราคาเยอะอยู่นะ ของมันมีราคาเวฟดี ใส่ก้าครับผม โอ้ทีเอสฟันครับผม วันนี้ได้ดาบแดง โอ้แจ๋ว เรียกฟ้าไม่สนอุ้ยกระสุนเด้งไปไหน ไอ้เพลงกระสุนออกขวา กระสุนออกซ้าย กระสุนออกตรงลำที่สามออกตรงวะ หนึ่ง ดอกตรงกลาง ออกซ้ายนัดนี้ตรงๆอ่ะ มองไม่เห็นนะ มองไม่เห็นวิธีอ่ะ มา โอ้โหเกาะทุกติ้ง เอส พี ครับผม โมซินเอามาทำไม โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้า ครบห้านะ โอเคเดี๋ยวเราเก็บก่อนนะครับ อ๋อมีกล่องหนึ่ง มา เอ็ม หนึ่ง ใช้ เอ็ม หนึ่ง เรียก AirDrop นะครับนะ เบิ้ลถ้าเป็นเซิร์ฟไอเนี้ยมันจะเบิ้ลไว้ถ้าเราใส่ไปอย่างเงี้ย มันจะมี เบิ้ลนะถ้าเกิดว่าใครเล่นเซิร์ฟสยามอ่ะ ใส่ไปช่องหนึ่งนะกระสุนเบิ้ลกระสุนเบิ้ล ปั๊บ เจไดมาเต็มนะครับบอกเลยจัดเต็ม ยิงต่อ มันมีวิธีบั๊กแบบกด AirDrop ได้ไวๆนะ มันมีวิธีบั๊กแบบกด AirDrop ได้ไวๆปะ ทำไมวะ แล้วถ้าเราถือยามันจะขึ้นคูลดาวน์บอกว่าว่าแบบผีอะไรเงี้ย มันทำไม่ได้หรอวะ ผมหาบั๊กก่อน ห่วย หรือทำอย่างนี้ได้ปะวะ เดี๋ยวลองเลย airdrop โยนตู้เอาออกมา กดไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลย ตกใส่หัวกูสบอ ไหนแม่ไหนมือไหนมือไหนมี นะกดต่อ เฮ้ยเยียบเลยอ่ะ เอ้าแค่ไม่เก็บ ผมมีขวาร้ายซ้ายดี ผมรู้สึกว่าผมจะเก็บได้ของดีครับ ผมมี ผมมีแววนะ ผมมีความรู้สึก เรียกผม เออ หนึ่งสองสามเลยสามลำบนหัว โอ้ย โอเค หนึ่ง สอง ลำหนึ่งสาม โอเค ครบ กระสุนร่วงไปไหนวะ เอ้ย มันมีกระสุนร่วงด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า ไหนอะกระสุน ไหนอะปลอกกระสุน ปลอกกระสุนหาย นี่เป็นไง เต็มตัวมา ของโคตรเยอะ มา เปิดไอ้กล่องส้นตีนที่นี่ก่อนแล้วนะครับ ผมไม่เคยได้เหี้ยอะไรดีๆอย่างมันเลยนะครับนะ ต้องการันตีเลยว่าเป็นกล่องเกลือนะครับ ไอ้กล่องนี้อย่าไปหาซื้อมาเปิดนะ โอเค กล่องแดงก่อนแล้วกัน อ้าว หมดแล้วเหรอ อะไรวะ หมดไวยังวะ เปิดหมดแล้วนะตรงนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ไปไล่จากกล่องโง่ๆนะครับ เอช วาย เนี่ยไม่รู้มันมีไว้ทำไมเนี่ย เป็น skin ที่ไม่มีราคาแล้วก็ไม่สวยนะ ดาบคู่เว้ย ขอดาบคู่ เออ ดาบคู่ พับ ดาบคู่ออกยากมากนะ บอกเลย อุ้ย สวย อืม เนี่ย ไม่ได้เลยดีๆเลย โซลาริ โซลาริเดี๋ยวนี้ heavy ออกยากจังนะ รีโวล่องหนไป โอ้ กระเป๋าหมา ไทเกอร์ ไทเกอร์ กล่องมิส t อรี่ โอ้โห แตงโม ไซก้านะครับ เอ็ม สองสี่เก้า เค ที เอฟ เอ็น ครับ โอ้ เอส พี มาว่ะ แถว โอ้โห เอ เอ็น เฮ้ย เอ เค นี้สวยนะ ซิก้า ดาบ ปืนค่า โอ้โห ได้ปืนหนึ่งเดียว ปืนทอง เอ พี ดี ทอง เฮฟวี่เอเลียนไปดิ เหลืองอาราม โอ้โห อย่าบอกนะ เฮฟวี่ไม่ออกเลยอ่ะ โอ้โห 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 ไม่มีอะไรเลยอะ ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน โอ้โห โอ้โห กองฮิลิกดีอยู่ ซิกดาบไป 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 อะไรนี่คือเกลือมากเลยนะครับนะ ฮู้ อะไรจะเกลือขนาดนี้วะเนี่ย เค็มปี เค็มครับผมเกลือไม่ได้อะไรเลยนะจ๊ะ เฮปปี้ปีกอะไรก็ไม่ออกเลย ใครสนใจ skin อะไรก็ทักมาแล้วกันนะ ทักมาในเฟซแล้วกันนะครับนะ ไปแล้วจ้า ดอลลาร์ก็ยังมีขายอยู่นะ airdrop ก็มีขายนะครับ ลำละสามร้อยนะครับ ทักมาได้เลย ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย